รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับเราจะพบกันเป็นประจำครับเพราะว่าเรื่องราวของคนที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างประเทศเนี่ยมีแต่เรื่องน่าพูดคุยกันทั้งสิ้นนะครับโดยเฉพาะที่เรารู้อยู่เสมอว่าธุรกิจคนไทยนั้นต้องดิจิทัลธุรกิจไทยไปทั่วโลกให้ได้นะครับพักหลังเนี่ยเราจะเจอเยอะเลยนะฮะคนที่ตั้งใจอยากจะทำธุรกิจในช่วงประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพุ่งเป้าที่การส่งออกทั้งนั้นและมักจะหานวัตกรรมให้เกิดความแตกต่างเข้าไปด้วยนี่มาเจออีกรายหนึ่งนะน่าสนใจทีเดียวนะประสบการณ์จากการที่เธอเคยไปเรียนที่เมืองจีนและทำไมถึงเกิดเป็นธุรกิจได้
ตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วตอนไปเรียนที่ประเทศจีนนะคะเราก็เห็นว่าคนจีนเนี่ยชอบอาหารไทย
ครับ อ่า
ชอบขนมไทยแล้วก็ผลไม้ไทย ค่ะเราก็เลยมีความคิดว่าอยากจะส่งออกสินค้าที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของไทยอย่างเงี้ยค่ะไปต่างประเทศ
อ๋อ อ่าฮะ อ่า ทำไมถึงตัดสินใจเลือกที่ตรงที่ข้าวเหนียวมะม่วงกับข้าวเหนียวทุเรียนนะ
สองตัวนี้คือมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยค่อนข้างชัดเจนหนึ่งคือเป็นที่รู้จักอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะคะสองก็คือตัวเราเองเป็นคนไทยก็ทานแล้วก็อร่อยคือเราก็เลยมองว่าตัวรสชาติเนี้ยเราอยากจะนำแบบเอกลักษณ์ของไทยอะค่ะ
อ่าฮะ
ให้สามารถส่งออกไปได้ในหนึ่งคำ
จุดเริ่มต้นเลยเนี่ยที่คิดขึ้นมาเลยครับว่าเอ๊ะทำไมถึงอยากจะทำธุรกิจขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนครับ
ค่ะก็ตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วตอนไปเรียนที่ประเทศจีนนะคะเราก็เห็นว่าคนจีนเนี่ยชอบอาหารไทย
ครับ อ่า
ชอบขนมไทยแล้วก็ผลไม้ไทย
อ่า
ค่ะเราก็เลยมีความคิดว่าอยากจะส่งออกสินค้าที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของไทยอย่างเงี้ยค่ะไปต่างประเทศ
อ๋อ อ่าฮะ อืม อ่า อ๋อเลยครับตอนนั้นที่ว่าไปเรียนจีนนี่คือไปเรียนเป็นแค่หลักสูตรหรือว่าเรียนแบบ
ค่ะใช่ค่ะ ไปเรียนปริญญาโทค่ะ
อุดมศึกษาปริญญาโทเลยเหรอฮะโอ
ใช่
้
ค่ะ
ครับไปอยู่ที่เมืองไหนเอ่ย
ไปอยู่ปักกิ่งค่ะ
ปักกิ่งเลยนะฮะมันเป็นศูนย์กลางเป็นเมืองหลวงเลยนะฮะก็เลยเห็นคนจีนชอบทานอาหารไทยผลไม้ไทยแล้วก็อะไรที่เป็นไทยๆถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกที่ตรงที่ข้าวเหนียวมะม่วงกับข้าวเหนียวทุเรียนนะ
ก็เรามองว่า2ตัวนี้คือมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยค่อนข้างชัดเจนหนึ่งคือเป็นที่รู้จักอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะคะสองก็คือตัวเราเองเป็นคนไทยก็ทานแล้วก็อร่อยแล้วก็คนจีนเนี่ยเขาก็ทานแล้วก็เขาก็บอกว่าอร่อย
อ่า อ๋อ
ค่ะคือเราก็เลยมองว่าตัวรสชาติเนี้ยเราอยากจะนำแบบเอกลักษณ์ของไทยอะค่ะให้สามารถส่งออกไปได้ในหนึ่งคำ
อ่า อ่าฮะ อ๋อในหนึ่งคำเลยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ฟังดูแปลกมากเลย <laughs> อืม
ค่ะก็คือเรามองว่าปกติเนี่ยพอพูดถึงความเป็นไทยคนก็จะนึกถึงต้มยำกุ้ง
ใช่ ถูกผัดไทย
ใช่ค่ะผัดไทยแต่ว่าทุกอย่างมันต้องเกิดการ
อ่า
cooking ก่อน
อ๋อ
ซึ่งเราก็เคยคุยกับคนต่างชาติเขาก็บอกว่า บางครั้งเขาไม่รู้หรอกว่าแบบต้อง
อืม
cooking ยังไงให้มันได้รสชาติที่มัน
อ่า
authentic จริงๆใช่แต่ว่าเราคิดว่าเรานำความ
ใช่อืม
authentic เนี้ยส่งออกไป
อ่าฮะ
เลยแล้วให้เขาทานเลย
อา
ดีที่สุดค่ะคือเรามองว่าหนึ่งคือมันต้องอยู่ในรูปแบบที่หนึ่งทานง่าย
ฮะๆครับอืมอืม
นะคะแล้วก็เปิดออกมาทานได้เลย
อะฮะ
ค่ะแล้วก็คือได้รับรสชาติทุกอย่าง
อืม
ความกลมกล่อมแล้วก็กลิ่นของความเป็นไทยเนี่ย
อืม อืม
ได้เลยตั้งแต่คำแรกๆค่ะ
โอ้ฟังดูไปก็อาจจะเป็นธุรกิจที่เรียกกันว่าเป็น snack ready to eat
ใช่ค่ะเป็น snack ready to eat โดยที่ตัวนี้เนี่ยคือเราพัฒนาจนมาเป็นข้าวเหนียวมะม่วงกับข้าวเหนียวทุเรียนอบกรอบสูตรข้าวกล้องงอกค่ะคือนอกจากจะ
ถูกไหม อืม ครับ อืม อ๋อ
รวมความเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นผลไม้ข้าว
ครับ อือฮึ
กะทิอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างรวมอยู่ในหนึ่งคำแล้วเนี่ย
อืม ครับ
คนเปิดออกมาทานได้เลยง่ายแล้วด้วย
อา อะฮะ
3สุดท้ายก็คือในหนึ่งคำอะค่ะ
ครับ
คุณจะสามารถทาน ความแบบเอกลักษณ์แล้วก็รสชาติแล้วก็วัตถุดิบของไทยได้เลย
อา โอ้โฮ
คือมันจะจบอยู่ในหนึ่งห่อนี้ค่ะ
อืม ในหนึ่งห่อนี้เลยนะครับงั้นสินค้าเราก็เลยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็
ใช่ค่ะ
packaging อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับอา
ใช่ค่ะคือเราคำนึงถึงความง่ายของผู้บริโภคด้วยก่อนหน้านี้เรามีทำเป็นกล่องค่ะแต่ว่าพอออกตลาดมาเนี่ยเรารู้ว่าจริงๆคนต้องการความง่ายแล้วก็พกพาสะดวกค่ะเราก็เลยปรับมาเป็นซอง
ครับ อืม ถูก อ๋อ
ค่ะเราคือเราใส่ใจในทุกๆแบบตั้งแต่
อือฮึ
ทำกัดเข้าไปตั้งแต่หยิบซองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
กัดเข้าไป อะฮะโอ้โฮ
สุดจนถึงรสชาติสุดท้าย after taste อย่างเงี้ยค่ะยังต้องคงเอกลักษณ์ของความเป็น
อา อ๋อ อะฮะ
เมนูไทยข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนไว้ได้ค่ะ
ครับ ที่เห็นอยู่นี่คือส่งออกทั้งนั้นเลยหรือเปล่าครับอืม
ใช่ค่ะก็มีส่งออกด้วยแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีวาง
อืม
ตามจุดนักท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะแล้วก็มีขายออนไลน์ค่ะ
อ๋อ อะฮะได้
มี Facebook IG Line แล้วก็Shopee
เออ
Lazada JD Central
อ๋ออะฮะ
ค่ะก็คือเรามีเปิดตลาดในออนไลน์ด้วย
ครับครับแต่ว่า
ค่ะสามารถสั่งซื้อได้
เป้าหมายที่เราจะไปส่งออกตอนนี้ถือว่าแน่นอนครับมันใช่แล้วหรือยังแล้วเราไปถึงเป้าหมายนั้นชัดเจนแล้วหรือยังครับ
คือเรามีตอนที่เราเริ่มต้นมาเนี่ยคือเราบุกตลาดส่งออกเป็นหลักค่ะคราวนี้เนี่ยคือในช่วงโควิดอะค่ะคือมันก็เป็นจุดที่คือการส่งออกเนี่ยก็เดินลำบากพอสมควรค่ะมันก็ไม่เหมือนสมัยก่อนช่วงนั้นเนี่ยเราก็กลับมาคิดว่าคือจะทำยังไงโดยที่คือเราอยากจะ
ครับ อาใช่ ถูก
supply อาหารอะคือ
อ๋อครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าตอนนั้นอะเราก็
อือฮึ
ไม่ยอมแพ้คือเราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่
อะฮะ
อันนี้เราก็ target ตลาดในประเทศด้วย
อ๋อครับอืม
ค่ะเพราะว่าเราตอนนั้นเราเล็งเห็นว่าคนที่ ช่วงโควิดอะค่ะ
อา
คนไม่สามารถเดินออกไป ร้านอาหารได้เหมือนปกติ
อะฮะ ครับ
คนกลับมาทานกลับมาทำอาหารเองเยอะขึ้น
ถูกอืม
แต่ว่าเราก็มองเห็นว่าการทำอาหารเองนั้นอ่ะเขาก็ยังแบบยุ่งบางคนยังต้อง
อา
work from home
ใช่
ค่ะ คือคนอยากจะได้รสอาหารที่แบบดั้งเดิมอร่อยแต่ว่าทำง่ายแบบ
<laughs> ครับอืม อืม
เดินออกมาแล้วแบบอาหารแป๊บเดียวเสร็จเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะก็เลยเป็นที่มาของอีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง
ๆคือตรงไหนครับที่เห็นอยู่นี้ครับ
ค่ะก็อันนี้ช่วงโควิดเนี่ยเรามีพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะจะเป็นตัวสามเกลอพร้อมปรุงสูตรโบราณ
อืม ครับ อ๋อ
ค่ะแล้วก็มีซอสเช่นซอสกะเพราสูตรโบราณนะคะซอสเปรี้ยวหวานค่ะ
ฮะ อะฮะ ครับ อือฮึ ครับครับแต่นี่เป็นตราแม่หยก
แม่หยกค่ะ
อะฮะ
คืออันนี้มีที่มาเหมือนกันคือ The Flavor เนี่ยจุดเด่นเขาคือการดึงรสชาติไทย
ครับ ครับ
ออกมาให้ได้
อืม
ครบทั้งเอกลักษณ์
เออ
และใช้ง่ายสะดวกที่สุด
อ๋อ
ส่วนแม่หยกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันแต่ว่าที่มามีลึกกว่านั้นนิดนึงค่ะคือคุณแม่ค่ะ
ครับ คือ อ๋อ
คือจริงๆคุณแม่เป็นคนชอบทานอาหารเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย
อะฮะ
ตั้งแต่สมัยคุณยายเปิดร้านอาหารแล้วคุณแม่เนี่ยตั้งแต่เด็กๆอะค่ะก็คือต้องช่วยคุณยาย
อ๋อ อะฮะ ครับ <chuckles>
จุดนั้นที่แบบเขาอยู่ในร้านตั้งแต่เด็กๆเขาก็จะ
อาอืม
เหมือนเรียนรู้สูตรคุณยายต่างๆแล้วก็ช่วยทำค่ะตัวสามเก้ลอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอันที่เราแบบรับตกทอดมาค่ะคุณแม่ก็มานำสูตรเดิมเนี่ยมาพัฒนาให้เหมาะกับคนรุ่นใหม่มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทำให้สะดวกขึ้นคือแกะมาใช้ได้เลย
ทุกอย่างเลย โอ ครับ อืม อ๋อ ครับ อืม
ไม่ต้องตำไม่ต้องโขลกไม่ต้องเตรียมไม่ต้องล้าง
อืมอืม อ
อย่างเงี้ยืค่ะแต่ว่ายังคงความดั้งเดิมสูตรเก่าแก่
ม อะฮะ อะฮะ
รสชาติโบราณเนี่ยทั้งหมดอยู่ครบในถุงถุงเดียว
ครับ ในถุงถุงเดียวครับครับเพราะฉะนั้นจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ก็ทำให้โมเดลในการทำธุรกิจเราอาจจะต้องเปลี่ยนนิดหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าคอของไอเดียและคอนเซปต์เนี่ยยังเหมือนเดิมคือการรวมเอกลักษณ์รสชาติไทย
อืม อือฮึอืม ครับอืม
ดั้งเดิมไว้แล้วใช้ง่ายทานง่ายที่สุด
อือฮึ อืม อืมครับ
ค่ะ
อนาคตล่ะครับ Flavor Thailand จะไปถึงจุดไหนครับโดยเฉพาะสิ่งที่เราทำมาถึงขนาดนี้แล้ว
ค่ะก็เราคิดว่าเราจะเป็นผู้ผลิตแล้วก็ผู้ supply
อา
อาหารพร้อมทานแล้วก็
ครับ
ซอสแล้วก็เครื่องปรุงรสพร้อมปรุงครบวงจรค่ะ
อ๋อรวมไปถึงพวกประเภทเครื่องปรุงด้วยถูกไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ คือเรามองว่าจริงๆแล้วอาหารน่ะกับวัตถุดิบมันเป็นของคู่กัน
อืม ใช่ถูก
ค่ะการที่จะทำให้รสชาติออกมาแล้วแบบอร่อยได้อะค่ะ
อืม อะฮะ
คือบางครั้งมันก็จะมาถึงการเตรียมวัตถุดิบต่างๆด้วยคือเรามองว่าคนสมัยนี้ไม่ได้แค่ทานอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
แต่บางคนก็แบบ
อืม
ต้องการที่จะ
<chuckles>
DIY บางอย่างด้วยนะคะเราก็เลยคิดว่าเซิร์ฟทั้งสองกลุ่ม
ถูกต้องๆใช่อะฮะ สองกลุ่มเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ทำให้อยู่ในรูปแบบที่ง่ายแต่อร่อย
อา อาแต่อร่อย
เรามองว่าเรามีวัตถุดิบที่ดีๆทั่วไปหมดไม่ว่าจะเป็นผลไม้ข้าวผักทุกอย่างค่ะแต่ว่าคืออย่างเราเป็นผู้แปรรูปเราก็คิดว่าเราสามารถ
ครับ อือฮึ อืม ครับ
support ทั้งเกษตรกรไทยได้ด้วยแล้วก็นำวัตถุดิบที่ดีอะค่ะไปสู่ชาวต่างชาติให้ดียิ่งขึ้นค่ะคือ
อะฮะ อืม อะฮะ อืมครับ
ด้วยโลกออนไลน์และ
อะฮะ
ความเป็นเอกลักษณ์ของไทยที่เป็นครัวของโลกอะค่ะ
ครับ
คือเราคิดว่าเราต้องผลักดัน
อืม
สิ่งนั้นด้วยนวัตกรรมเราสามารถนำสิ่งนี้ไปให้ถึงมือคนทั่วโลกได้
อืม อะฮะ ครับ
ค่ะถึงแม้แต่คนไทยเองก็เหมือนกัน
ครับแหมนี่แหละครับนักธุรกิจรุ่นใหม่จริงๆนะฮะแล้วก็มีไฟเต็มตัวด้วยโดยเฉพาะยิ่งไฟที่จะต้องการผลักดันให้ความเป็นอาหารไทยอุตสาหกรรมเกษตรและที่เกี่ยวข้องกับอาหารของไทยเนี่ยไปในตลาดโลกซึ่งก็แตกต่างไปโดยสไตล์รูปแบบและวิธีการที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณมิ่งขวัญตันติภาคหรือว่าคุณหยกนะครับท่านเป็นประธานเจ้าที่บริหารและก็
ค่ะ
brand manager ของ The Flavor Thailand ด้วยนะครับขอบคุณครับคุณหยกครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับและทั้งหมดนี้คือ BTimes นะครับกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ